ยินดีต้อนรับสู่ WKP Auto ช่องของคุณสำหรับการอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคต ยานยนต์ทางทหารและอากาศยานไร้คนขับรุ่นใหม่ล่าสุด หากคุณชื่นชอบการเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องจักรล้ำยุคและเทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำ คุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในโดรนรบที่น่าตื่นเต้นที่สุดของปี 2025 นั่นคือ ALTius U Fighter Drone โดรนรบไร้คนขับที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำสมัย ประสิทธิภาพทรงพลังและความสามารถในการล่องหนขั้นสูง เราไปดูรีวิวสเปคและคุณสมบัติเด่นของมันกันเลย ALTius U Fighter Drone ปี 2025 ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับสำหรับภารกิจทางทหาร ออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจระยะไกล ความเร็วสูง และมีความล่องหนสูงสุดจึงได้รับความสนใจจากผู้เชี่ยวชาญด้านกลาโหม และผู้หลงใหลในเทคโนโลยีการบินอย่างรวดเร็ว โดรนลำนี้มีดีไซน์เฉียบคมแบบเหลี่ยมมุม ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุซับคลื่นเรดาร์ทำให้ตรวจจับได้ยากในสนามรบสมัยใหม่ ถือเป็นอาวุธทางอากาศที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการรบในยุคใหม่ ด้านสเปคของ ALTius U นั้นไม่ทำให้ผิดหวังโดรนรบไร้คนขับลำนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตรุ่นใหม่ล่าสุด ให้ความเร็วเหนือเสียงพร้อมความคล่องตัวสูงโครงสร้างตัวเครื่องผลิตจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบา มีระยะปีกกว้างประมาณ 14 เมตร ให้สมดุลที่ยอดเยี่ยมทั้งในเรื่องของขนาดและความคล่องแคล่ว ALTius U สามารถบินทำภารกิจได้ไกลกว่า 2,500 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงหรือมีมนุษย์ควบคุมโดยตรง คุณสมบัตินี้ช่วยเสริมความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ในการลาดตระเวนหรือปฏิบัติการโจมตีในระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งจุดเด่นของ ALTius U คือความสามารถในการล่องหนตัวเครื่องทั้งหมดเคลือบด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์รุ่นใหม่ที่ช่วยลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์อย่างมีประสิทธิภาพ บวกกับดีไซน์ที่มีค่าพื้นที่สะท้อนสัญญาณต่ำและการปล่อยความร้อนที่น้อยมากทำให้สามารถทะลวงเข้าไปในพื้นที่ของศัตรูที่มีระบบป้องกันหนาแน่นได้โดยมีความเสี่ยงต่อการถูกตรวจจับต่ำ คุณสมบัตินี้เหมาะสำหรับภารกิจลาดตระเวนและปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายสำคัญในพื้นที่อันตรายอย่างยิ่ง ALTius U ยังมาพร้อมกับระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินและระบบอัตโนมัติที่ล้ำสมัยที่สุด มีระบบควบคุมการบินที่ขับเคลื่อนด้วย AI ช่วยให้สามารถทำภารกิจตั้งแต่การบินขึ้น การปฏิบัติภารกิจไปจนถึงการกลับฐานได้โดยอัตโนมัติจากคำสั่งที่ตั้งโปรแกรมไว้หรือข้อมูลจากสนามรบแบบเรียลไทม์ ระบบอัตโนมัติระดับสูงนี้ช่วยลดภาระของผู้ควบคุมและเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจอย่างมาก ด้านอาวุธ ALTius U ก็ไม่เป็นรองใครรองรับการติดตั้งอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงหลากหลายประเภท ทั้งขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินระเบิดอัจฉริยะและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์อาวุธทั้งหมดเก็บอยู่ภายในช่องเก็บอาวุธภายในตัวเครื่อง เพื่อรักษาความล่องหนแม้จะติดตั้งอาวุธครบถ้วนทำให้โดรนลำนี้สามารถปฏิบัติภารกิจหลากหลาย ตั้งแต่การโจมตีเป้าหมายสำคัญอย่างแม่นยำ ไปจนถึงสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินในสมรภูมิที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากรีวิวของนักวิเคราะห์กลาโหมและวงการทหาร ต่างเห็นพ้องกันว่า ALTius U มีศักยภาพที่จะพลิกโฉมอนาคตขององค์การรบทางอากาศอย่างแท้จริง การผสมผสานระหว่างความเร็วความล่องหน และเทคโนโลยีขั้นสูงของมันทำให้กองทัพใดที่ครอบครอง ALTius U จะได้เปรียบอย่างมหาศาลในสนามรบ ผู้เชี่ยวชาญยังชื่นชมในดีไซน์แบบ modular ที่สามารถอัปเกรด หรือปรับแต่งให้เหมาะกับภารกิจเฉพาะทางได้อย่างรวดเร็ว โดยรวมแล้ว ALTius U Fighter Drone ปี 2025 คือเครื่องพิสูจน์ถึงอนาคตของสงครามทางอากาศ ที่ระบบไร้คนขับจะมีบทบาทหลักความสามารถที่โดดเด่นทั้งในด้านความเร็ว การล่องหนระยะปฏิบัติการที่ไกลและอานุภาพอาวุธที่ทรงพลังสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับโลกของโดรนรบอย่างแท้จริง ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามรีวิวเกี่ยวกับยานยนต์แห่งอนาคต โดรนล้ำสมัยและเทคโนโลยีทางทหารใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม WKP Auto เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากเรา